ในจักรวาลของ Alien หุ่น Android ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญไม่แพ้ตัวละครหลักอย่าง Xenomorph หรือแม้แต่ตัวนักแสดงนำของหนังแต่ละภาค เพียงแต่มันอาจจะถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของตัวประกอบหลัก ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกันกับจุดเชื่อมต่อเล็กๆ เพื่อให้เนื้อเรื่องดำเนินไปได้อย่างไหลลื่น แต่หลังจากที่ Prometheus เข้าฉาย โลกของพวกมันก็เปลี่ยนไปครับ จากหุ่นยนต์ที่คอยรับคำสั่งและทำงานแทนมนุษย์ ก็กลายเป็นตัวละครที่เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง เรียนรู้และเข้าใจได้กับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว จนทำให้สามารถคิดค้นแผนการเพื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่าง โดยที่ไม่ต้องใส่ใจข้อมูล หรือแม้แต่ชุดคำสั่งใดๆ ที่ถูกโปรแกรมไว้ก่อนหน้า และใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง David หุ่น Android ตัวแรกที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงจักรวาลของ Alien ไปตลอดกาล แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้กันด้วยนะครับ Weyland Corporation คือกลุ่มทุนเอกชนขนาดใหญ่ที่มีอิทธิพลมากในจักรวาลของ Alien โดยการถือครองธุรกิจต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเหมืองแร่ การเดินทางออกสำรวจอวกาศ ไล่ไปจนถึงเทคโนโลยีทางด้านชีวภาพ โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของวิสัยทัศน์ที่ว่าเราจะผลักดันมนุษยชาติไปสู่ยุคใหม่แห่งการสำรวจ และการล่าอาณานิคมในอวกาศครับ เพียงแต่วิสัยทัศน์ที่ว่ามานั้นก็ไม่ได้ต่างอะไรกับโฆษณาที่มีไว้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้องค์กรดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นในสายตาของคนทั่วไป เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั้น Weyland Corporation พยายามที่จะเข้ายึดครองพื้นที่ต่างๆ ที่เป็นแหล่งทรัพยากรในอวกาศให้ได้มากที่สุด เพื่ออำนาจและผลประโยชน์ของทางบริษัท โดยที่ไม่ได้สนใจเลยครับว่า วิธีการที่พวกเขาใช้อยู่นั้นมันจะถูกหรือผิด นอกจากนั้นแล้ว Weyland Corporation ยังเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมล้ำสมัย ที่พวกเขาเป็นผู้พัฒนาต่อยอดมันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศที่มีความเร็วเหนือแสง หรือแม้แต่หุ่น Android ที่มีความสามารถใกล้เคียงกันกับมนุษย์ปกติอย่างพวกเราครับ Android ทั่วไปของทางบริษัทนั้นส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้ในงานด้านอุตสาหกรรมเหมืองแร่ หรือสายงานด้านการผลิตต่างๆ คล้ายกันกับยุคปัจจุบันของเราที่เริ่มเห็นหุ่นยนต์หลากหลายรูปแบบ เข้าไปมีบทบาทแทนที่มนุษย์กันบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ Weyland Corporation พัฒนาให้เป็นเหมือนกับหุ่นผู้ช่วย เพื่อใช้งานในครอบครัว หรือแม้แต่องค์กรขนาดเล็กต่างๆ ภายในอาณานิคมของมนุษย์ครับ และจากจุดนี้เอง Peter Weyland ผู้ที่เป็นทั้งเจ้าของรวมถึงผู้บริหารสูงสุดขององค์กร จึงนำเอาหุ่น Android ตัวหนึ่งมาพัฒนาและอัปเกรดให้มีศักยภาพเหนือกว่าหุ่นรุ่นอื่น เพื่อสนองความต้องการบางอย่างของตนเอง และชื่อของมันก็คือ David ครับ โปรเจกต์การใช้งาน David เกิดขึ้นหลังจากที่ดรอลิซาเบธชอว์ค้นพบภาพวาดบนฝาผนังของถ้ำแห่งหนึ่งในสกอตแลนด์ ซึ่งเธอเชื่อครับว่ามันคือผู้สร้างมนุษย์อย่างพวกเราขึ้นมา โดยภายในภาพวาดนั้นแสดงให้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างสูงใหญ่คล้ายกันกับมนุษย์กำลังชี้มือไปยังกลุ่มดาวลึกลับกลุ่มหนึ่งที่อยู่ห่างไกลในห้วงอวกาศ ไม่กี่ปีหลังจากนั้น ดรอลิซาเบธชอว์รวมถึงผู้ชำนาญการในด้านต่างๆ จึงถูกส่งตัวขึ้นไปพร้อมกับยานโพรมีธีอุสของบริษัทเวลันเพื่อออกสำรวจกลุ่มดาวดังกล่าว โดยมี David หุ่น Android อัจฉริยะขึ้นไปทำหน้าที่ดูแลและคอยช่วยเหลือทีมสำรวจในภารกิจครั้งนี้ หน้าที่หลักของ David ในช่วงแรกนั้นก็จะเป็นการดูแลความเรียบร้อยทั่วไปของตัวยานในขณะที่ลูกเรือรายอื่นกำลังเข้าสู่สภาวะจำศีลหรือ hypersleep กิจวัตรประจำวันส่วนใหญ่ที่ David ทำคือการเรียนรู้และศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบอาทิเช่นเพลงบทกวีหรือแม้แต่ภาพยนตร์เก่าแต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือมันมักจะจดจำข้อมูลหรือคำพูดบางประโยคที่เป็นพฤติกรรมทางด้านลบของมนุษย์จากตัวละครที่อยู่ภายในเรื่องนั้นก่อนที่จะนำกลับมาพูดซ้ำๆกับตัวเองยกตัวอย่างจากประโยคหนึ่งที่ว่าเคล็ดลับคือต้องไม่สนใจว่ามันเจ็บซึ่งเป็นประโยคจากหนังเก่าสุดคลาสสิกของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง อย่าง Lawrence of Arabia นะครับ นอกจากนั้นแล้วมันยังมักจะลอบเข้าไปดูความฝันของลูกเรือในขณะที่กำลังนอนหลับซึ่งทั้งสองกรณีนี้ผมเองมองว่ามันไม่ใช่หน้าที่หรือสิ่งที่ถูกโปรแกรมขึ้นมาแต่มันน่าจะเกิดจากความผิดพลาดภายในฐานข้อมูลของระบบหรือจะให้พูดกันง่ายๆเลยก็คือ Android ตัวนี้กำลังติดบั๊กครับ เพียงแต่บั๊กที่ว่านั้นมันมีที่มาที่ไปเพราะในช่วงเวลาที่ David ยังอยู่ภายใต้การดูแลของ Peter Weyland หุ่น Android ตัวนี้ถูกยกย่องให้เป็นเหมือนกันกับลูกชายแท้ๆของปีเตอร์ซึ่งความเข้าใจของมันเองในเบื้องต้นก็คงจะเป็นแบบนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยครับเพราะในสายตาของ Peter Weyland David ก็เป็นได้แค่หุ่นรับใช้คนสนิทที่มีหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับผู้สร้างอย่าง Engineer เพื่อต่อรองและเจรจาให้เปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนิรันดร์หรือความเป็นอมตะที่ปีเตอร์ต้องการแค่นั้นเองครับ และจุดนี้เองที่ผมเชื่อว่าระบบประมวลผลอัจฉริยะของ Android ตัวนี้มันก็คงพอที่จะรับรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้และหากเปรียบเป็นสภาพจิตใจก็คงจะต้องใช้คำว่าแตกสลายไม่เหลือชิ้นดีจึงทำให้มุมมองของ David ที่มีต่อมนุษย์อย่างพวกเรานั้นเปลี่ยนไปครับจากผู้สร้างกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจและยิ่งมันได้รู้ว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่ในจักรวาลเพราะมนุษย์เองก็ถูก Engineer สร้างขึ้นก็ยิ่งตอกย้ำครับว่าสิ่งที่มันคิดนั้นถูกต้อง David ยังคงทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาจาก Weyland Corporation ต่อไปตามปกติครับไม่ว่าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือกับทีมสำรวจของดอกเตอร์เอลิซาเบธชอลในการเดินทางตามหาผู้สร้างอย่าง Engineer เพียงแต่ในความปกตินั้นกลับแฝงไว้ด้วยแผนการบางอย่างเริ่มจากการที่มันแอบลักลอบนำเอาแคปซูลที่ภายในบรรจุ black goo หรือสารเหลวสีดำติดตัวออกไปจากห้องที่อยู่ภายในยานเดลาลิสทั้งๆที่ดรเอลิซาเบธชอลสั่งห้ามทีมสำรวจทุกคนแตะต้องสิ่งของที่อยู่ภายในห้องนั้นซึ่งถ้าจะว่ากันตามตรงมันอาจจะไม่ได้แปลกอะไรมากนะครับเพราะทางบริษัทแม่อย่าง Weyland Corporation ก็คงจะโปรแกรมคำสั่งเหล่านี้เอาไว้อยู่แล้วเนื่องจากทางบริษัทเองก็มีการทดลองลับที่เกี่ยวข้องกับอาวุธชีวภาพอยู่ด้วยเพียงแต่ David นั้นไม่ได้นำกลับไปเก็บหรือส่งคืนให้ทางบริษัทแต่มันกลับนำไปใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองโดยการนำ black goo ไปหยอดใส่ไว้ในเครื่องดื่มของชาลีคนรักของดรเอลิซาเบธครับ ชาลีและ David เนี่ยเคยมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบูลลี่กันมาก่อนนะครับ ชาลีเองมักจะด้อยค่า David ประมาณว่ามันเป็นเพียงแค่หุ่น Android ที่ไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์ปกติทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการกิน ดื่ม หรือแม้แต่สัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึก อย่างที่คนทั่วไปนั้นพึงจะมี ซึ่งถ้าเรามองกันแค่ตรงนี้ก็จะดูเหมือนกับว่า David ต้องการที่จะแก้แค้นชาลีใช่ไหมครับ แต่กับปัญญาประดิษฐ์ระดับอัจฉริยะแล้วผมมองว่ามันคงไม่มานั่งคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องพวกนี้ เพราะสิ่งที่มันต้องการจริงๆเลยก็คือการหาหนูทดลองสักตัวเพื่อทดสอบสารเหลวสีดำว่ามีผลกระทบอย่างไรกับสิ่งมีชีวิตบ้าง และบังเอิญชาลีคงจะเป็นตัวเลือกแรกๆของมันครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ domino effect กับทางคณะสำรวจ โดยเฉพาะกับดรเอลิซาเบธชอลที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชาลี ในคืนเดียวกันกับที่เขานั้นถูกวางยา จนเป็นเหตุให้เธอตั้งครรภ์ไทโรไบต์ขึ้นมา ส่วนชาลีเองก็เสียชีวิตลงหลังจากที่คณะสำรวจพบว่าเขานั้นติดเชื้อ และพยายามจะพากลับไปรักษาที่ยาน แต่ก็ถูกเมเรดิธวีเกอร์ผู้จัดการของเวลันคอร์ปอเรชั่นห้ามไว้ และก็เป็นเธอเองนี่แหละครับที่ลงมือเผาเขาทั้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่มีลูกเรือคนไหนสงสัยในตัวของ David เลยนะครับ เพราะในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันนั้น ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นหลายต่อหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกเรือถูกเซนามอฟสายพันธุ์แฮมเมอร์พีทที่มีรูปร่างคล้ายกันกับงูบุกเข้าโจมตี หรือแม้แต่การกลับมาของไฟฟิลหนึ่งในลูกเรือที่ถูกสารเหลวสีดำอย่างแบล็กกูเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นซอมบี้ David อาศัยช่วงชุลมุนนี้ศึกษารายละเอียดความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับผู้สร้างอย่าง Engineer ภายในห้องบังคับการสะพานเดินเรือของยานเดลลิสซึ่งสถานที่แห่งนี้เองครับที่มันได้รู้ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของผู้สร้าง อีกทั้งยังเรียนรู้วิธีการบังคับยานผ่านภาพโฮโลแกรม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันได้พบเข้ากับร่างที่ยังมีชีวิตอยู่ของ Engineer ครับ หากเราลองไล่เรียงไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของ David ก็พอจะมองเห็นถึงเป้าหมายของมันได้ดังนี้ครับ อย่างแรกเลยความเท่าเทียมที่ไม่เคยมีอยู่จริง จริงๆแล้วเรื่องนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ่น Android ที่อยู่ในจักรวาลของ Alien ทุกภาคไม่เว้นแม้แต่ภาคล่าสุดอย่างโรมูลัสที่สำหรับมนุษย์แล้ว Android ก็เป็นเพียงแค่สิ่งประดิษฐ์ที่พวกเราสร้างขึ้น ถึงแม้จะมีมนุษย์บางกลุ่มมอบความรักให้กับพวกมันเหมือนกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว แต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาครับว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น และกับ David ที่ได้รับการอัปเกรดมาเป็นพิเศษ มันจึงสามารถรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ได้ ต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่า David เป็นหุ่น Android รุ่นแรกๆของ Weyland Corporation จึงมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นกับระบบประมวลผล โปรแกรมที่เคยถูกตั้งไว้ให้มองว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างไม่มีความอันตราย และควรที่จะปกป้อง จึงเกิดอาการ error จนกลายเป็นบั๊กอะไรแบบนั้นครับ มันมีบทสนทนาหนึ่งระหว่าง David และ Peter Weyland ในภาคโคเวแนนที่ David พูดขึ้นมาครับว่า ผมจะรับใช้คุณแต่คุณเป็นมนุษย์ คุณตายได้ แต่ผมไม่ตาย ตรงนี้เองที่ทำให้ผมรู้สึกว่าหุ่น Android ตัวนี้เริ่มมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป เหมือนมันต้องการที่จะแสดงออกให้เราได้เห็นว่าแท้จริงแล้วพวกมันเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเราเลย อีกทั้งอาจจะอยู่ในจุดที่เหนือกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำซึ่งตรงนี้สำหรับผมถือเป็นเป้าหมายแรกนะครับ เพียงแต่หลังจากที่มันถูกส่งไปค้นหาผู้สร้างอย่าง Engineer พร้อมกับคณะสำรวจ เป้าหมายที่สองจึงตามมา เพราะตลอดช่วงระยะเวลาที่ตามหาเบาะแสของผู้สร้างภายในยานเดเลลิสนั้น David และคณะสำรวจก็พบเข้ากับซากฟอสซิลของ Engineer นอนเรียงรายเสียชีวิตอยู่ตามทางเดินเป็นจำนวนมาก อีกทั้งกับภาพโฮโลแกรมที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นกำลังหนีจากบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอันตรายต่อชีวิต ก็ยิ่งตอกย้ำมุมมองของหุ่น Android ตัวนี้ครับว่า แท้จริงแล้วผู้สร้างก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมนุษย์ที่มีความกลัวและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้สร้างเองก็ตายได้เหมือนกันครับ เมื่อมาถึงตรงนี้มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ David คิดจะกำจัดทั้งสองเผ่าพันธุ์ทิ้ง แต่ติดอยู่ตรงเรื่องของวิธีการและกำลังพล อีกทั้งมันยังอยากจะรู้ข้อมูลของบางสิ่งบางอย่าง ที่สามารถใช้สังหารเหล่าผู้สร้างที่อยู่บนยานเดเลลิสลงได้ จนได้ไปพบเข้ากับ Black Goo หรือสารตั้งต้นของอาวุธชีวภาพที่ Engineer เป็นผู้สร้างขึ้นมาครับ Black Goo เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากเทคโนโลยีทางพันธุวิศวกรรมหรือ Biomechanics มันถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่อยู่ภายในจักรวาล โดยการเปลี่ยนให้เหยื่อที่สัมผัสเข้ากับมันนั้นกลายร่าง หรือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ตัวอ่อนของอสุรกายอย่าง Xenomorph และเมื่อ David ได้ข้อมูลทุกอย่างที่มันต้องการแล้ว จึงเริ่มแผนการขั้นสุดท้ายนั่นก็คือ การกำจัดเผ่าพันธุ์ที่สร้างมันขึ้นมาครับ Peter Weyland ที่ลักลอบเดินทางมาพร้อมกับยานโพรมีธีอุสถูก David พาตัวเข้าพบกับ Engineer ที่เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวบนยานเดลลิส มันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากแคปซูลที่อยู่ภายในห้องบังคับการสะพานเดินเรือ ก่อนที่ Peter Weyland จะสั่งให้ David พูดคุยด้วย ซึ่งประโยคสนทนาที่ David ใช้นั้นเป็นภาษาโบราณนะครับ จึงไม่มีใครรู้เลยว่ามันพูดอะไรออกไป ถึงได้ทำให้ผู้สร้างรู้สึกโกรธและเข้าทำร้ายตัวของ David รวมถึง Peter Weyland ปีเตอร์เสียชีวิตลงหลังจากนั้นไม่นานครับ ในขณะที่ David เองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เนื่องจากถูกแยกส่วนหัวออกจากลำตัว มันเฝ้ามอง Engineer ที่ตอนนี้กำลังจะนำยานเดเลลิสออกเดินทางไปยังโลก เพื่อเป้าหมายในการทำลายล้างมวลมนุษยชาติ ถ้าจะว่ากันตามตรงแผนการของ David ที่เตรียมมาไว้นั้น มันก็สำเร็จลุล่วงไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว Engineer ก็จะนำเอา Black Goo หรือสารเหลวสีดำไปใช้กับมนุษย์บนโลก เพียงแต่แผนการนี้ถูกขัดขวางจากลูกเรือของคณะสำรวจที่ยังเหลืออยู่ โดยการนำยานโพรมีธีอุสพุ่งเข้าชนจนทำให้ยานเดลลิสนั้นร่วงลงสู่พื้นดินครับ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับประโยคสนทนาที่ Android ตัวนี้ใช้พูดกับ Engineer กันบ้างดีกว่าครับว่า David นั้นพูดอะไรออกไป ถึงทำให้ผู้สร้างโกรธเป็นฟืนเป็นไฟได้ขนาดนั้น ข้อสันนิษฐานแรกเลยก็คือ David อาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตนิรันดร์หรือความเป็นอมตะ ที่ถือเป็นความปรารถนาสูงสุดของผู้เป็นนายอย่าง Peter Weyland จึงทำให้ Engineer รู้สึกไม่พอใจ และอาจจะมองว่ามนุษย์อย่างพวกเรานั้นไม่เจียมตัวหรืออาจที่จะเสาะแสวงหาวิธีที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของตนเองนั้น หลุดพ้นจากกฎของจักรวาล เพราะในมุมมองของผู้สร้างที่มีต่อมนุษย์นั้น มันก็คงจะไม่ต่างอะไรกันกับเวลาที่พวกเรามองหุ่น Android อย่าง David หรอกครับ ข้อสันนิษฐานที่สองช่วงเวลาหลังจากที่ Engineer ตื่นและลุกขึ้นจากแคปซูลที่ใช้ในการจำศีลนั้นเกิดการโต้เถียงกันขึ้นระหว่างปีเตอร์และดรเอลิซาเบธชอลที่เธอต้องการจะรู้ครับว่าเพราะอะไรผู้สร้างถึงมีแผนการที่จะกำจัดเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งๆที่พวกเขาสร้างเราขึ้นมาซึ่งเหตุการณ์นี้อาจจะส่งผลให้ Engineer รู้สึกรำคาญต่อการกระทำที่เกิดขึ้นจึงบันดาลโทสะใส่ทั้ง David และ Peter Weyland ครับ ข้อสาม Engineer อาจจะไม่ได้สนใจในคำพูดของ David เลยหรือแม้แต่ฟังไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันพูดอะไรแต่ที่โกรธเพราะหุ่นตัวนี้รวมถึงมนุษย์บุกรุกเข้ามาภายในยานเดลลิสอีกทั้งยังกล้าที่จะปลุกมันขึ้นมาจากการจำศีลที่ยาวนานนั่นแหละครับ และข้อสุดท้ายมีความเป็นไปได้ว่า Engineer รู้สึกไม่พอใจที่มนุษย์อย่างพวกเราประดิษฐ์ Android อัจฉริยะขึ้นมาซึ่งมันเป็นเหมือนกับการเลียนแบบผู้สร้างอย่างพวกมันครับยิ่งในจังหวะที่ Engineer ใช้มือลูบไปที่ส่วนหัวของ David มันคงสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจะว่ากันตามตรงเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความรู้ความสามารถระดับ Engineer การที่จะออกแบบและสร้างหุ่น Android ขึ้นมาสักตัวคงไม่ใช่เรื่องยากแต่ด้วยเทคโนโลยีส่วนใหญ่ที่พวกมันใช้อยู่นั้นมักจะเป็น biomechanic ที่เป็นขั้วตรงข้ามกับสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นอย่างสิ้นเชิงก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยจะถูกจริตด้วยสักเท่าไหร่หรืออาจจะถึงขั้นรังเกียจเลยอะไรแบบนั้น ทีนี้เราลองมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกันสักหน่อยครับเพราะหลังจากที่ยานเดลลิสล่วงลงสู่พื้นแล้วผู้สร้างอย่าง Engineer ก็ออกไล่ล่ามนุษย์ที่เหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายอย่างดรเอลิซาเบธชอลก่อนที่จะพลาดท่าถูกไทโรไบต์ตัวเต็มวัยพุ่งเข้าโจมตีและฝังตัวอ่อนของเซโนมอร์ฟไว้บนร่างส่วนดรเอลิซาเบธที่รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดนั้นก็ได้รับการติดต่อจาก David ที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ส่วนหัวที่กองอยู่กับพื้น David ขอร้องให้ดรเอลิซาเบธช่วยพามันออกไปจากซากของยานเดลลิสโดยแลกกับข้อเสนอที่ว่ามันนั้นจะพาเธอหนีออกไปจากดาวดวงนี้โดยยานลำอื่นที่ถูกซ่อนเอาไว้ซึ่งตัวเธอเองไม่รู้เลยครับว่าหายนะที่แท้จริงกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอหลังจากนี้ มีประโยคสนทนาสั้นๆระหว่าง David กับดรเอลิซาเบธชอลที่พูดถึงจุดหมายปลายทางที่แตกต่างกันของทั้งสองโดยที่ดรเอลิซาเบธนั้นต้องการที่จะไปยังดาวของ Engineer เพื่อรู้ให้ได้ถึงสาเหตุที่ว่าทำไมผู้สร้างถึงอยากทำลายมนุษย์อย่างพวกเราส่วน David เองอยากที่จะกลับไปที่โลกครับเพียงแต่มันก็ยอมทำตามคำขอของเธอและกับบทสนทนาสุดท้ายที่ David ถามกับดรเอลิซาเบธว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยากรู้สาเหตุที่ผู้สร้างต้องการจัดกำจัดเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ซึ่งคำตอบที่ดรเอลิซาเบธตอบกลับไปเนี่ยมันยิ่งเป็นการตอกย้ำความรู้สึกของหุ่น Android ตัวนี้เลยครับเพราะคำตอบของเธอก็คือนั่นเป็นเพราะว่าฉันเป็นมนุษย์ส่วนคุณเป็นหุ่นยนต์ คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมครับ ในภาคถัดมาอย่าง Covenant David เริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นสาเหตุเกิดจากการที่มันนั้นไม่ต้องรับคำสั่งจากเจ้านายคนไหนมันเรียนรู้ถึงวิธีการโกหกแบบมนุษย์เพื่อให้บรรลุเป้าหมายโดยในช่วงหนึ่งของเรื่องหลังจากที่มันได้ทำการช่วยเหลือกลุ่มผู้สร้างอาณานิคมมนุษย์จากการโจมตีของเนโอมอร์ฟมันได้บอกกับกลุ่มคนเหล่านี้ครับว่าเมื่อสิบปีก่อนตัวของมันเองและดรเอลิซาเบธชอลรอดพ้นจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นบนยานโพรมีธีอุสและเดินทางมากับยานหลบหนีเพียงแต่เมื่อมาถึงดาวดวงนี้ก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นอีกจนทำให้อาวุธชีวภาพที่ขนมาด้วยแพร่กระจายไปทั่วทั้งชั้นบรรยากาศส่วนดรเอลิซาเบธเองก็เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ เพราะหลังจากที่เดินทางมาถึงด้วยยานเดลลิส David ก็มุ่งหน้าตรงไปยังเมืองของเหล่า Engineer ในทันที ก่อนที่จะปล่อยแคปซูลนับล้านที่ภายในอัดแน่นไปด้วย Black Goo จำนวนมหาศาล เข้าใส่บรรดาพลเมืองผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่ที่กำลังออกมาต้อนรับการกลับมาของเดลลิส จนทำให้ประชากร Engineer ทั้งหมดติดเชื้อและสูญพันธุ์ลงในที่สุด ในฉากนี้สำหรับผมเองมันดูโหดร้ายให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังนั่งดูผู้คนในเมืองปอมเปอี วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจากแมกมาจำนวนมาก ที่ไหลทะลักออกมาจากภูเขาไฟวิซูเวียสอะไรแบบนั้นเลยครับ David เปลี่ยนดาวทั้งดวงให้กลายเป็นเหมือนกับห้องทดลองขนาดใหญ่ มันเฝ้าติดตามและทดสอบสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ เพื่อดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก Black Goo เช่นเดียวกันกับดรอลิซาเบธชอลที่ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของหุ่น Android ตัวนี้จากการทดลองครับ David ในตอนนี้ดูเหมือนจะมีมุมมองและเป้าหมายใหม่ เพราะหลังจากที่กำจัดเหล่า Engineer ลงได้ มันก็เริ่มที่จะทำให้ตัวเองนั้นเข้าใกล้กับคำว่าผู้สร้างมากขึ้น เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันสร้างขึ้นมานั้นกลับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตปกติ แต่เป็นอสุรกายที่มีเพียงสัญชาตญาณในการออกล่าเหยื่ออย่าง Xenomorph Hybrid หรือเอเลี่ยนที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตากันมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มาถึงตรงนี้ผมเชื่อจริงๆครับว่า David กำลังคิดว่าตัวเองนั้นไม่ได้ต่างอะไรกันกับสิ่งที่มนุษย์อย่างพวกเราเรียกว่าพระเจ้า เพราะในจักรวาลของเอเลี่ยน พระเจ้าสำหรับมนุษย์ก็คือผู้สร้างอย่าง Engineer ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันคิดแบบนั้นจริงๆ ก็คงต้องบอกเลยครับว่ายังห่างชั้นกับ Engineer อยู่มาก ทั้งทางด้านรายละเอียดของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์อย่างพวกเราทุกคน ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับ Xenomorph หรืออสุรกายที่มันสร้างขึ้น เพราะผู้สร้างและมนุษย์อย่างพวกเรานั้นเจ็บได้และตายเป็นครับ เมื่อเกิดความเจ็บปวดขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือการเรียนรู้ที่จะป้องกันเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดซ้ำได้อีก เพราะมันมีผลกระทบโดยตรงกับสิ่งที่สำคัญที่สุดของทั้งสองเผ่าพันธุ์อย่างพวกเรา นั่นก็คือชีวิตครับ ชีวิตเป็นสิ่งเดียวที่ David ไม่สามารถที่จะแสวงหาและครอบครองได้ ต่อให้มันจะพยายามศึกษาพวกเราอีกมากสักเท่าไหร่ แต่สิ่งเดียวที่มันจะได้กลับไปเสมอเลยก็คือ เปลือกหรือความว่างเปล่า หลายต่อหลายครั้งที่มันมักจะพร่ำเพ้อถึงบทกวีที่มีชื่อเสียงในอดีต เพื่อแสดงออกถึงภูมิปัญญาที่มีอยู่ในตัว แต่สำหรับผมแล้วมันเป็นเพียงแค่การเรียกร้องความสนใจจากมนุษย์อย่างพวกเรา ที่พยายามจะให้มองว่ามันเองก็มีความสามารถ และต้องการเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างในฐานะของคนปกติ ซึ่งก็พอที่จะสรุปได้ครับว่า จริง ๆ แล้วหุ่น Android ตัวนี้มันไม่ได้ต้องการที่จะเป็นพระเจ้าหรือผู้สร้างอย่าง Engineer แต่สิ่งที่มันต้องการจริง ๆ เลยก็คือการได้เป็นมนุษย์ครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Alien ทั้งกับภาค Prometheus และ Covenant นั้น ผู้กำกับอย่าง Ridley Scott จงใจที่จะทำให้หลายต่อหลายฉากที่อยู่ภายในเรื่อง ถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของคำถามปลายเปิด คือต้องการที่จะให้ผู้ชมอย่างพวกเรามีส่วนร่วมในการตีความและค้นหาความหมายของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ภายในเรื่อง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตีความกันไปในรูปแบบไหน ก็ไม่มีใครผิดใครถูกทั้งนั้นนะครับ เหมือนกับว่า Ridley Scott ต้องการที่จะสื่อเป็นนัยๆครับว่า พวกเราทุกคนคือมนุษย์ และมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีอิสระทางด้านความคิดความอ่าน เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตให้มีความสุขจากอิสรภาพที่พระเจ้ามอบมาให้อะไรประมาณนั้นครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ David จักรกลประดิษฐ์อัจฉริยะจากจักรวาล Alien ที่ผมพยายามค้นหาและรวบรวมข้อมูล เพื่อที่จะนำมาสรุปให้กับคุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันในคลิปนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนี้กันอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์มาบอกทางด้านล่างได้เลยนะครับ สัญญาเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อย ครับว่าจะตามอ่านและตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย แต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณและสวัสดีครับ